เดี๋ยวเช้านี้เนี่ยผมจะมาสร้างตรงที่เอาไว้ลมควันเสื้อผ้าแล้วก็โต๊ะกินข้าวเพื่อที่จะเพิ่มสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับ
สิ่งหนึ่งต้องระวังก็คือแตนนะ รังแตนรังเบลเลอร์เลยอยู่ใต้ไผ่แตกเพิ่งจะพูดหยกๆนะครับ โอ้โห กำลังแทงหนอ
พรุ่งนี้ก็หวังว่าฝนจะไม่ตกนะครับถ้าฝนตกบอกแล้วว่าการทำงานก็จะล่าช้าภาวนานะครับขอให้ฝนอย่าตก มาดูหน้าตาของหน่อไม้ที่เราต้มกัน โอ้โหน้ำอย่างเหลืองเลยนะ นี่น้ำเหลืองมาก และนี่คือหน่อไม้ที่ผมต้มมาเมื่อคืนนะครับรวมถึงเช้านี้ด้วย แล้วผมก็จะหอบ นำไป หาแหล่งอาหารใหม่ๆด้วยนะครับเผื่อมีปูมี กุ้งมีกบมีปลานะครับจะได้มากินคู่กับเจ้าหน่อไม้เนาะถ้าเรากินแค่หน่อไม้จิ้มน้ำพริกเนี่ยจะทำให้เราไม่มีพลังงานเพียงพอแล้วก็สารอาหารจะไม่มากพอนะครับเพราะว่าหน่อไม้เนี่ยคือมันไม่ให้พลังงานเลยนะ ให้แค่ความอร่อยแถมถ้าเราเป็นเกาต์เนี่ยก็มีโอกาสที่จะ ปวดหนักขึ้นด้วยเพราะว่าสารเนี่ยกรดยูริกมันสูงนะฮะฉะนั้นเราต้องต้มหลายๆรอบหน่อยเพื่อที่จะเอาพวกความขมออกฉะนั้นก็จะกินในปริมาณที่ไม่มากนะครับแต่ต้องหาอย่างอื่นมากินด้วย ไปเดี๋ยวเช้านี้ผมก็จะเดินทางออกจาก ที่พักจุดนี้นะครับเพื่อที่จะไปหาแหล่งอาหารอย่างอีกจุดหนึ่งอาจจะต้องไปสร้างแคมป์เป็นเพิงหมาแหงนนอนชั่วคราวสำหรับ1คืนแล้วก็หาอาหารได้เท่าไหร่ยังไงก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมจะมูฟจากจุดนั้น มาที่แคมป์อีกทีหนึ่งนะครับผมไปเดี๋ยวเราเดินทางกันเลยครับ นี่ เตรียมกระเป๋านะไป ตอนนี้ผมก็เริ่มเดินทางแล้วทุกคนมาดูนี่ครับ นี่ หน่อไม้ของเจ้าไผ่หกนะครับ ต้นโคตรใหญ่เลยนะหน่อเดียวเนี่ยบอกแล้วว่ากินได้ทั้งหมู่บ้านนะ แล้วทุกคนดูปล้องไผ่ของมัน ถ้าเทียบกับตัวผมแล้วทุกคนดูฮะ ใหญ่จริงๆและหน่อไม้ของมันเนี่ย จะใหญ่ตามต้นมันด้วยนะครับ นี่โอ้โหสองหน่ออยู่ใกล้ใกล้กันนะ โอ้โห นี่เราพอเราเริ่มเดินทางปุ๊บเราก็จะเริ่มเห็นอาหารมากขึ้น ไปลองดูซิว่าผมจะไปพักจุดไหนคืนนี้นะครับ โอ้ข้างล่างเป็นบ่อลึกมากนะ โอ้รู้เส้นทางทุกคน อันตรายมากพลาดนิดเดียวนี่คือล่วงไปได้เลยนะ หลังจากที่ผมเดินมาสักพักหนึ่ง ตอนนี้เนี่ยป่าก็จะเริ่มดิบขึ้นแล้วนะครับ นี่ต้นไม้ใหญ่มากล้มทับมาอย่างนี้เลยนะ นี่ยาวไปนู่นเลย พาดกับลำธาร ธรรมชาติสวยงามมากๆนะครับตรงนี้ ป่าใหญ่ต้นไม้ใหญ่ ลำธารก็ไหลแรงขึ้น ถ้าเทียบกับสายเล็กที่ผมอยู่นะ นี่สวยงามมากนะครับทุกคน ก้อนหินเป็นรอยแยกของ ลำธารน้ำไหล แล้วก็ต้นไม้ที่ใหญ่มากๆน่าจะเกือบ10 คนโอบเลยนะ เป็นบ่อแบบนี้ธรรมชาติสวยงามจริงๆนะครับ ฝั่งนี้ก็ต้นไม้ใหญ่พาดไป โอ้สวยงามมากๆเดี๋ยวผมก็จะเดินไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะเจอ พื้นที่ทำเลที่ มีใบตองแล้วก็มีไม้ไผ่ระดับหนึ่งนะครับผมก็จะ หา ทำเลแล้วก็พักอยู่ตรงนั้นนะครับ ไปเดินทางไปนิดนึง นี่ก็เริ่มมีอุปสรรคแล้วนะครับ อุ๊บ ฮึบ โอ้ต้นไม้ใหญ่มาก ขับต้นไม้ละ ฮึบ โอ้ ต้นไม้ล้มทับแบบนี้เลย สุดยอด โอ้ มาเจอกับผลอะไรไม่รู้นะครับคล้ายๆต้น ชมพู่แต่ก็ไม่ใช่นะครับ นี่ ไป ไปทางต่อไป โอ้โหลื่นมาก เกือบไปแล้วนี่ โคตรลื่นเลยนะตรงนี้ โอ้โหอันตรายจริงๆลื่นสุดๆ นี่ทุกคน ผมมาเจอกับแอ่งแห่งความรักนะครับ ก็คือเป็นแอ่งรูปหัวใจแบบนี้เลยสวยงามมาก นี่โอ้โหรูปหัวใจแสดงว่าเราจะพบรักแท้เร็วๆนี้นะครับ <laughs> โอ้บรรยากาศวิวสวยจริงๆเดินมา ตรงน้ำตกเมื่อกี้โอ้สวยงามมากๆนะครับ โอ้เหมือนผมได้ยินเสียงน้ำตกไกลๆนะ โอ้โหสวยมาก ทุกคนดูครับ สุดยอดธรรมชาติ นี่ยังไม่ใช่น้ำตก ชั้นที่สูงนะนี่คือชั้นแรก ข้างล่างนู้นเป็นน้ำตกอีกชั้นนึงที่สูงกว่านี้อีกนะครับ เฮ้ยมาถึงน้ำตกแล้ว สุดยอด โอ้โหสูงมาก นี่ทุกคนดูครับ สุดยอด เย้ผมมาถึงน้ำตกแล้วนะครับผม สูงแล้วก็สวยมากๆนะครับ นี่ฝั่งนี้เลย โอ้โห ธรรมชาติที่เยียวยาจิตใจ สุดยอดบรรยากาศดีสุดๆ เดี๋ยวลงมาข้างล่างเลยกันนะ เดินลงไปเรื่อยๆแบบนี้เลยนะข้างล่าง โอ้โห อันนี้คือชั้นที่2นะครับลึกมาก สูงสุดๆ โอ้โห ว้าวสวยมากข้างล่างนี้ น้ำตกโคตรสูง เนี่ยทุกคน โอ้โห เกินคำบรรยายจริงๆนะครับตรงนี้ โอ้สวยมาก
ตรงนี้ครับ วู้ฮู้ ฝั่งนี้ก็ลึกมากๆนะข้างล่างเป็นบ่อ ลึกสุดๆมองตรงนี้ไปตรงนู้นนะครับ กว้างใหญ่ไพศาล สวยมากๆเลยนะครับสุดยอด น้ำตกอยู่ตรงนี้นะครับ ข้างล่างจะเป็นบ่อ แล้วก็น้ำตกอยู่ข้างบน สวยงามมาก ตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงจุดที่คาดว่าจะมาแคมป์นะครับ โดยที่ผมต้องมาสร้างที่พักใหม่หมดแบบชั่วคราว เพื่อที่จะหาอาหาร ตรง ลำธารสายนี้นะครับเมื่อกี้ระหว่างเดินทางมาเนี่ยปลาเยอะมากๆนะครับใช่แล้วเดี๋ยว คืนนี้ เราออกข้างล่างหาอาหารกันแต่ตอนนี้เนี่ยผมมีเวลาอีกประมาณ เต็มที่ก็คือ2 ชั่วโมงครึ่งนะครับก่อนที่ท้องฟ้าจะมืด มีเวลาเตรียมตัวอีก2 ชั่วโมงสำหรับ การแคมป์ เพื่อที่จะ สร้างที่พักรองรับฝนที่ตกด้วยนะครับ ก็ไปตอนอยู่ด้านหลังผมใบเต๋า โอเคเท่านี้ก็เพียงพอสำหรับการมาแคมป์แล้วนะครับ ก่อไฟก่อน เพราะว่ายุงเยอะมาก แล้วก็ค่อนข้างจะชื้นนะครับบริเวณนี้ ฝนลงไหมล่ะทุกคน โอ้ ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยนะครับ ตอนนี้ ทุกอย่างก็พร้อมแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นที่พัก หลังคากันฝนอย่างดีแล้วก็ที่นอนยกพื้นนะครับไม่ได้นอนติดพื้นแต่อย่างใด โดยที่ที่นอนเนี่ยผมก็จะใช้เป็นต้นกล้วยนะครับเพื่อที่จะยกพื้นขึ้นมาอย่างน้อย2 คืบจะทำให้ผมไม่นอนติดพื้น แล้วก็ ผมได้ทำการประดิษฐ์ ฉมวกไม้ไผ่นะครับนี่ โดยที่จะเป็นหนังยางแบบนี้ เวลายิงก็จะยิงแบบนี้นะครับ นี่เลยปุ๊บปล่อยไป ก็จะทื่อๆแบบนี้แหละครับเอาไว้สำหรับยิงพวกปลา ประมาณนิ้ว2นิ้วนะครับให้มันน็อกน้ำได้ ก็จะใช้ยางบงแบบนี้เลยนะครับทดแทนเพราะเราไม่มีฉมวกนะ เดี๋ยวระหว่างนี้ก็รอข้าวสุกแล้วก็ รอให้มันมืดเนี่ยผมจะเดินตั้งแต่ข้างล่างนะครับไปถึงข้างบนนู้นเลยเพื่อที่จะยิงปลาไปเรื่อยๆดูว่าคืนนี้ ผมจะได้ปลาเยอะหรือเปล่า แล้วก็ จะนำปลาเนี่ย มาลมควันนี่นะครับ จะทำเป็นที่ลมควันปลาด้วยนะครับเผื่ออาจจะได้เก็บไว้กินอีกหลายมื้อนะครับ นี่ ก็ไม่รู้ว่าจะได้ปลากี่ตัว แล้วก็ไม่รู้ว่า ปลาจะเยอะหรือเปล่าก็เดี๋ยวมาลุ้นกันคืนนี้นะครับ เรียบร้อยครับได้ตัวหนึ่งแล้วทุกคน นี่ ปลาพวง ด้วยเจ้าฉมวก ไม้ไผ่นะครับ ไปเดี๋ยวจะล่าไปเรื่อยๆนะ นี่นะครับ ได้ตัวละ ฉมวกไม้ไผ่ทะลุเลยนะ สุดยอด เรียบร้อย เซ นี่ โอ้ โห ของแท้นะทุกคน นี่ ตัวใหญ่ใช้ได้ โอ้โห นี่ เขาเรียกว่าใช้วิธีการกระแทกนะครับ นี่หัวทื่อมากแต่ก็ใช้เทคนิคการกระแทกเอา โอ้ตัวใหญ่เมื่อกี้มันไม่ได้มีแค่ตัวเดียวนะ มีมากกว่านี้ เรียบร้อย นี่ โอ้โห ปลาม่ำไซส์ใหญ่ นี่นะครับ ใช้มีดฟันเลยแล้วกัน โอ้โห งามงาม ปลาม่ำ นี่ โอ้ คิดว่าปลาพวงนะจริงไม่ใช่ปลาพวง แต่ตัวเมื่อก่อนนั้นเนี่ยคือปลาพวงนะครับ โอ้โห ตอนนี้ผมก็เริ่มได้จะ ออกหาอาหารแล้วนะ เรียบร้อย ไม่พูดอะไรมากมาย เดียว จ่อ ปลากั้ง ทะลุนะครับโอ้โห ตานี้เลย จับด้วยมือเปล่าเลยนะครับ ตอนนี้ ปลาจาด เรียบร้อย เรียบร้อยนี่ ไซส์งามๆ โอ้โห นี่นะครับปลาจาด นี่นะ นี่ ทะลุ วู้ ปลาพวง ยิงด้วยฉมวกไม้ไผ่ สุดยอด โอ้โหของแท้นะครับ ทุกคนดู ฉมวกไม้ไผ่นะ ยิงทะลุเลย อ๋อ แล้วก็อ่ะ นี่ ในกระเป๋านี่อีกเพียบเลยนะทุกคนดูฮะ นี่ โอ้ สุดยอด ของแท้นะครับต่อแค่ มีแค่ไม้ไผ่ก็ สามารถจะยิงได้ หาจังหวะดีๆนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเพียงพอแล้วนะครับทุกคนดู ถุงนึงนี้เลยนะ น่าจะเยอะพอสมควรแล้ว แล้วก็จะเดินกลับไปที่แคมป์ไปก่อไฟเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับตอนนี้ผมเปียกหมดทั้งตัวเลย ไปครับ มาดูผลงานนะครับ ใช้ฉมวกกับแค่ใช้มีด เคาะปลา โอ้โห ไม่ธรรมดา นับว่าเยอะนะครับแล้วไซส์แต่ละตัวก็ ไซส์งามๆนี่อย่างตัวปลาพวงตัวนี้เมื่อกี้ผมใช้ ฉมวกไม้ไผ่ยิงนะครับ ทะลุแบบสวยๆเลย
ผมก็ได้เอาใบตองมาปิดเรียบร้อยนะครับ ต้องยอมรับว่าเหนื่อยจริงๆแต่ การที่ผมออกมาหาอาหาร ต่างพื้นที่เนี่ยก็จะทำให้ผมได้ปลาได้อะไรมากขึ้นนะครับเพราะว่าจุดที่ผมอยู่เนี่ยไม่ค่อยมีปลาตัวใหญ่เลย แล้วผมออกมาหาครั้งเดียวก็จะทำให้ผมเนี่ย มีอาหารกินไปอีกหลายวันนะครับโดยเฉพาะการถนอมอาหารโดยวิธีการลมควันแบบนี้ ก็จะช่วยให้ผมเก็บได้นานนะครับถ้ามันแห้งฝนไม่ตกเนี่ย ก็ เก็บได้เป็นสัปดาห์นะครับ ใบตองก็ปิดมิดชิดนะครับผม มาผมก็จะเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ ต้องขออนุญาตพักผ่อนเลยแล้วกันนะครับ นอนตรงนี้นะทุกคน นี่ ให้ทุกคนดูว่านอนยังไงก่อน นี่ แบบนี้นะครับนี่เห็นไหม นี่คือที่นอนผมเลย เห็นไหมครับพอดีนะครับ และสำคัญก็คือว่านอนยกพื้น นี่ไม่ได้นอนติดพื้นนะฝั่งนี้ก็ไปตองปิดกันลมโกกนะครับ สังเกตว่าลมแทบจะไม่โกกมาหาผมเลยนะ แล้วก็มีใบตองปิดสนิทเลย ไม่มีจุดที่มีหินดินนะครับ แล้วก็สูงระดับหนึ่ง ก็จะนอนแบบนี้นะ แต่เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ล้างเนื้อล้างตัวก่อน สำหรับวันนี้ก็เหนื่อยมากๆนะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาดูกันว่า ก่อนที่ผมจะเดินทางกลับไปยังที่พัก ที่แคมป์หลักๆเนี่ย จะมาทำอะไรกินมื้อเช้านะครับแล้วดูว่าปลาเนี่ยมันจะเป็นยังไงถ้ามันไม่แห้งก็อาจจะต้องก่อไฟนิดนึงตอนเช้าก่อนที่จะเดินทางกลับ เพื่อที่จะไม่มีน้ำหนักนะ โอเค เจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับทุกคน พูดไม่ทันขาดคำนะฝนก็ตกจนได้หวังว่าฝนจะไม่ตกหนักโอ้เช้านี้เนี่ยผมก็จะกินสัก 2-3 ตัวแล้วก็จะเตรียมตัวเพื่อจะเดินทางออกจากพื้นที่ตรงนี้นะครับ ผมมาถึงที่พักปุ๊บฝนก็ตกทันทีเลยนะครับ หลังคามันรั่วนะครับ